นิรันดรเขียนจดหมายถึงแม่ก่อนระเบิดกระสุนสังหารตัวเอง การเมืองยังโกลาหลสมัครโวยอย่ากดดันกันให้มาก ส่วนสมบุญระหงเผยพบชาติชายไม่ใช่จัดตั้งรัฐบาลใหม่ ต่อไปนี้เชิญพบกับสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลสุภรัตน์นาคบุญนำเอกชัยนพจินดาและทีมข่าวเจ็ดสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงข่าวภาคค่ำช่องเจ็ดในช่วงนี้เราไปพบกับคุณกิ่งทองแก้วแท้นะครับกับรายงานการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่ศูนย์ข่าวภาคเหนือเชิญคุณกิ่งทองเลยครับ
สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ก็ได้ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ ห้าสิบ สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้จึงร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารที่มีสภาพเสื่อมโทรมเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและเพื่อถวายเป็นราชสักการะโดยได้ร่วมปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณพื้นที่บ้านแม่นาปากตำบลแม่นาปากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อย ไร่และมีนายเกียรติชัยชัยชวรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพร้อมมีบรรดาข้าราชการนิสิตนักศึกษานักเรียนและประชาชนทั่วไปร่วมกันปลูกนอกจากนี้ยังมีการปล่อยปลาจำนวนเกือบ หนึ่งแสน ตัวที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่นาปากซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยค่ะ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะช่วงนี้กลับไปที่กรุงเทพมหานครค่ะ
หลายจังหวัดในภาคอีสานนะคะก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกันค่ะไปที่คุณดวงนภาสมตนมีรายละเอียดค่ะ
จังหวัดในภาคอีสานนะคะร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว